สวัสดีครับวันนี้ช่อง Teetee นะครับวันนี้ผมก็จะกลับมารีวิว obby ของผมนะ Obby Creator ครับนะซึ่ง obby นี้เป็น obby ที่ 2 ที่ผมสร้างแล้วนะครับนะ obby นี้ชื่อว่า try to rob obby หรือว่าพยายามปล้น ถ้าถามว่าพยายามปล้นอะไรพยายามปล้น พยายามปล้น ขโมยตังค์จากไอคนนี้นี่คือเจ้าของบ้านนะนี่ เจ้าของบ้านอยู่ตรงนี้ก็คือ วันนี้จะมารีวิว obby นั่นเอง ซึ่ง obby ผมก็ ยอดไลค์48 ไลค์ในวันที่ผมอัดนะก็คือวันที่ 29 เมษายน 2565 นะครับนะ คือตอนนี้ยอดไลค์48 อนาคตอาจจะมียอดไลค์เพิ่มมาอีกนะ ผมก็ไม่รู้ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านี่ เห็นไหม อันนี้คือ Obby ID นี่เป็น Obby ที่ 2 แล้วที่ผมสร้าง นี่ try to rob obby พยายามปล้น หาวิธีหาทางปล้น พยายามปล้นให้ได้ ตรงนี้มี AFK room เผื่อใครอยาก AFK อะไรเงี้ยเนี่ยให้ดู ถ้าถามว่าคนเล่น obby กับคนมา AFK room อันไหนเยอะกว่าผมตอบเลยว่า AFK room นะนี่ ชึบพอเหอะ เรามารีวิว obby เราไม่ได้มารีวิว AFK room ออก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 ยากหน่อยนะอันเนี้ย โอเค นี่ ข้างบนจะมีตัวหนังสือตัวใหญ่ๆ try to rob obby บนนี้ แล้วก็จะมีต้นไม้ตกแต่งอะไรพวกนี้นี่ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้บอกว่าตอนนี้เจ้าของบ้านไม่ได้อยู่บ้านนะ รีบไปปล้นเร็ว นี่คือเจ้าของบ้าน ตอนนี้เขาบอกว่า เออฉันลืมเงินในตู้เซฟอะไรอย่างนี้ อ่ะ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็มีของตกแต่งอะไรอย่างนี้ นี่พอเข้ามาในบ้านแล้วก็รู้สึกว่าทางนี้จะไปไม่ได้ลองไปทางอื่นดูนี่ เห็นไหมตู้เซฟอยู่ตรงนั้น ถ้าเราเข้าไปเหยียบก็ตาย แต่เราไม่ได้ไปเกิดหน้านี้นะมันมีเช็ค ผมวาง checkpoint ล่องหนไว้ตรงนี้อยู่จะได้แบบตายแล้วจะมาเกิดตรงนี้นี่ โอเค นี่เป็นห้องครัวนะ ก็คือพวกนี้ผมสร้างให้เป็นก็เลยอาจจะใช้โมเดลบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็สร้างเอง อันนี้ก็สร้างเองนะ นี่ ถึงขั้นทำเป็น pre model เลยนะเนี่ยพวกนี้ผมสร้างเอง ที่ผมมาโมเดลที่ผมสร้างเองก็จะมีเก้าอี้ marker noob แล้วก็ tap table นี่คือ marker น่ะเนี่ย marker เนี่ย marker เป็นอย่างเงี้ย อาจจะสร้างไม่ค่อยเหมือนมาก นี่นี่นี่ เป็นไง epic epic มากๆ โอเค เรามาเริ่มรีวิวต่อกันเลย ก็คือตรงนี้เป็นเหมือนจะเป็นห้องกินข้าว พยายามจะไปปล้นบ้านตรงนั้น แต่ว่าบ้านหลังนี้ความปลอดภัยสูงมาก เราต้องแบบปล้นให้ได้ เพราะบ้านหลังนี้ความปลอดภัยคือสูงมาก เราต้องมาปล้นทางนี้ต้องเข้าท่อตรงนี้ นี่ ชึบ แล้วก็ขึ้น แล้วก็จะมี obby ตรงนี้ นี่ไง มี obby ก็เหมือน obby ธรรมดาก็parkour ไปเลย ชึบชึบ อันนี้ก็เป็นด่านเลเซอร์ง่ายๆ อันสองก็ง่ายเหมือนกัน ถ้าสำหรับผมนะมันง่าย โอเค อันที่สาม โอ้ obby ตัวเองตายเองเลยน่ะ โอเค ขวา ซ้ายแล้วก็กลาง ใช่ไหมเออใช่ โอเค อันนี้เป็นด่านเลเซอร์หมุนๆแล้วก็ต้องเดินให้ได้ ชึบชึบโอเค checkpoint ด่านนี้คือ ใครเคยเล่น map แนวนี้จะรู้เลยว่ามันตำนานมากๆ มันคือแบบ B Don't Crush Wall อะไรสักอย่างนั่นแหละ นี่ แล้วก็ต้องเล่นให้ผ่านให้ได้ ชึบ ชึบ แล้วมันก็จะมา มันก็จะมา มันก็จะมา มันก็จะมานี่ จริงๆ หลบแค่อันเดียวแล้วก็ผ่านนะเนี่ย อันนี้ก็แล้วก็ผ่านแล้วข้างบนจะมีทางไปข้างบนอยู่ แต่ว่าหลายคนที่เดินมาแล้วไม่ค่อยสนใจชั้นวางหนังสือตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้คือ Easter egg นั่นเอง มันก็ไม่เชิง Easter egg หรอกเพราะมันโล่งโจ้งขนาดนี้คนคงจะเห็นหมด เพราะถ้าถามว่า Easter egg นั่นคืออะไรทำไมไอ้ชั้นวางนี้มันถึง bug ลงไปกับพื้นใช่ครับ มันคือ backroom นั่นเอง นะนี่เราก็จะมาโผล่ที่ backroom นะนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ก็จะเป็น backroom นี่ ก็จะประมาณนี้เลย เห็นไหมถ้าถามว่าเราจะต้องออกยังไงก็คือเราก็คงจะต้อง reset แหละนี่ reset ชิบเปื่อ ตาย โอเคเราก็มาขึ้นมาบนนี้ แล้วก็จะเจอกับท่อ ก็คือเราอยู่ใต้ในท่อเนี่ยแหละนี่จะมีก็คือเหมือนเราอยู่ท่อใต้ดินเลยเขาบอกว่า วิธีหาทางว่าเราต้องเดินหาห้อง storage ซึ่งถ้าใครที่เป็นแบบเล่นแบบนี้แล้วอยากรู้ว่าห้อง storage อยู่ไหนก็ตามมาเลย อย่างแรกคือเราต้องข้ามแผ่นไม้ตรงนี้ แล้วเราก็ขึ้นมาตรงนี้ จากนั้นตรงนี้มันจะไม่มีอะไรนะ แต่ที่ผมให้มาเพราะว่าเราต้องมาข้ามอุโมงค์ตรงนี้ มันจะได้ข้ามอีกฝั่งหนึ่งได้แบบนี้ โอเค แล้วทีนี้เราก็เดิน เดินไปจนสุดทางเลย ตรงนี้อาจจะมีทางหลอกๆบ้าง แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้มีแผ่นไม้อะไรเงี้ย แบบหลอกๆเหมือนว่าแบบเออตรงนี้มีทางนะ แต่จริงๆไม่มี นั่นไงห้อง storage room อยู่ตรงนี้ เป็นห้องเก็บของประมาณนี้ นี่ อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เดินมาเข้ามานี่ก็มีอุโมงค์อันนึง นี่ ประตู แล้วก็มีห้องเก็บของนี้ แล้วก็จะมีท่อตรงนี้ แล้วก็คือเราต้องเข้าไปในท่อนี้ แล้วก็อันนี้อาจจะเวียนหัวหน่อย ขนาดผมสร้างแบบเองผมยังตั้งแต่สร้างเสร็จแรกๆยังเวียนหัวเลยว่าแบบโอ้อะไร <laughs> อะไรของผม โอเค เราก็จะมาโผล่ในห้องนี้ เราก็ต้องผ่าน อะไรนะ ต้องผ่านเลเซอร์ตรงเนี้ย เนี่ย พอเราผ่านแล้วเราก็จะสามารถหยิบเงินได้ เย่ โอเค นี่ก็เราก็จะเข้ามาในคุกแล้วเพราะว่าเราปล้นบ้าน นี่มีตำรวจตรงนี้ด้วยจริงๆ อันนี้เป็นตัวละครคนอื่นนะ เพราะว่าแบบนี้มันไม่สามารถสร้างตัวละครยังไงก็เลยไปขโมย user คนอื่นมา ถ้า user คนนี้ดูอยู่ก็ ขออนุญาตยืมนะ เออ โอเคเรามาต่อกันเลย แล้วก็จะเข้าท่อตรงนี้เพื่อเป็นการหนีจากสถานีตำรวจหนีจากคุก อย่างนี้พอเราหนีมาแล้ว เราก็จะออกมาหน้าสถานีตำรวจแล้ว และเห็นแสงนี่ไหมแสงถ้าถามว่ามันคือแสงอะไรมันคือแสงจาก backroom เนี่ยมันอยู่ติดกันขนาดนี้เลยนะเออนะใช่ แล้วก็ตรงนี้จะตอนนี้เราปล้นออกมาจากสถานีตำรวจได้แล้ว เราต้องรีบเข้าไปหลบหนีในบ้านก่อนที่จะโดนแบบโดนจับอีกรอบนึงโดนเจออีกรอบนึงอะไรเงี้ยนี่ไงแล้วเราก็ผ่านแล้วเย่ตรงนี้มีทีวีด้วยเราก็สามารถนั่งดูตรงนี้ได้ด้วยนี่ นั่งดูทีวี บางคนส่วนใหญ่ก็คงแบบเออเสร็จแล้วก็กดออกล็อบบี้อะไรเงี้ยคือน้อยคนมากที่จะผ่านคือแบบส่วนใหญ่คือตายแล้วออกอะนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ try to rob obby มีอย่างหนึ่งที่ผมไม่รู้จะพูดยังไงก็คือตรงเนี้ย คือบางคนอ่ะเขาอาจจะติดตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ผมก็เลยทำให้ไอ้กำแพงนี้มันทะลุได้ แล้วมีบางคนที่แบบทะลุมาอย่างงี้ชึบนี่ <laughs> คือแบบ นะก็ อย่างนั้นแหละ เออ แล้วก็คือมันทะลุได้เนี่ยทะลุได้เลย เดินทะลุได้เลย ก็เอาเป็นว่า obby เออผมลืมรีวิวห้องหนึ่งเออตรงนี้มีกระดาษที่บอกว่าเออ obby นี้มี backroom นะจ๊ะ แรกๆตัวหนังสือเข้มเลยทีนี้มันปรับให้มันลางๆนะ โอเคประมาณนี้ เรามาดูห้องเครดิตกันเลย ห้องเครดิตจะเป็นchannel ผมเผื่อใครอยากแบบกดติดตามอะไรผมก็สามารถมาดูได้ แล้วก็นี่มีแท่นโชว์ด้วยว่าอะไรบอกว่าผมคือผู้สร้างของ obby นี้นะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้มี subscribe to my YouTube channel แล้วก็มีช่อง YouTube ผมเอาแคปมาสมัย19,400 sub 19,400 sub เออถูกแล้ว เนี่ยก็คือปรับเป็นภาษาอังกฤษด้วยไง แต่อย่างนี้ยังเป็นภาษาไทยอยู่ โอเคนะ ก็เอาเป็นว่า obby วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย